วันนี้นะคะเราจะดัดแปลงเปียกปูนอ่อนเนี่ยเขาจะใส่พวกกะทิใช่ไหมวันนี้เราจะนำพาเปียกปูนเรา go inter เราจะเปลี่ยนจากกะทิเป็นนมอัลมอนด์แล้วเราจะใส่นี่ชาเอิร์ลเกรย์ ใส่แป้งไป ใส่แป้งไปคลุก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 ให้เข้ากันก่อนนมมันยังไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ไปนิดนึงก่อนนมอัลมอนด์มันหอมมะเนี่ยนี่เห็นไหมหอมจริงโอเคของเราใส่ไปยังไม่ต้องใส่หมดนะเดี๋ยวแบบเหลวตามมะพร้าวทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็เทใส่หม้อนะคะ มาแล้ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยรีบออกก่อนเลย เอาติด แต่ขอชิมก่อนได้ไหม อร่อยเนอะ
มันมีกลิ่นเอลเกนะกินอ่ะ
น้ำตาจะไหลเดี๋ยวเรามาทำหน้าเปียกปูนกันเราจะใช้กะทินะ นี่ไงเปิดเตาทิ้งไว้ ต้องใส่หวานมากไม่ชอบหวานมากถามว่าทำไมไม่ใส่อัลมอนด์เราต้องการรสชาติที่มันแบบมีความแตกต่างและหลากหลายอยู่ในขนมของเรา
มันหมดก็บอก <laughs> มันหมด
อ๋อจริงๆนมอัลมอนด์หมดสาดสร้างภาพซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามะพร้าวนะคะใส่ไปในเนื้อหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่แป้งหน่อยนึงให้มันแบบจับตัวกันเดี๋ยวใส่เยอะนะ อันนี้ไม่อร่อยให้เตะเลยจริงๆนี่ค่ะทุกคนนี่ต้องกินกับซอสนี่นะ คำขายเหอะจริงๆมาชิมมาชิมหมอมาชิมเรา
อืมอืม
อันนี้คือ the best ที่ทำมาจริงๆทำไมพี่พัดไม่มาชิมอันนี้วะไปจบเดี๋ยวไปให้พี่ท็อปชิมก่อน